ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกม PB นะครับ เป็นเซิร์ฟเถื่อนนะครับ เปิดใหม่ นะครับ อ่า เซิร์ฟ REDHORSE นะครับ เป็นเซิร์ฟใหม่นะฮะ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะฮะ แต่วันนี้จะมาสอนโหลดนะฮะ ก็ สมัครวันนี้ได้ยศดาวเลยนะฮะ ดูดิ ข้างบนมันเขียนไว้นะครับ นะ ได้ point ด้วยนะฮะ โอ้โห อย่างเยอะ นั่นเดี๋ยวเราจะมาลองโหลดเลยนะฮะ ไม่รู้มันเล่นได้หรือเปล่า ผมก็ไม่ได้โหลดเลยนะ ดูดิ ไม่มีเลยนะฮะ นะ ผมไม่ได้โหลดไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสมัครก่อนเลยนะครับ กดไปที่สมัครเลยฮะ อย่างแรกเลยให้เรา นะ ชื่อของ คุณนะฮะ password อีเมลนะฮะ แล้วก็เลขอ้างอิงที่เขาให้มานะฮะ ใส่เข้าไปนะครับ ประมาณนี้ นะ จุดนี้ผมก็ขอตัดคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราสมัครเรียบร้อยแล้วฮะ เนี่ยให้คุณกรอกนะ ล็อกอินตรงนี้เลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเค กดเข้าสู่ระบบฮะ ตอนนี้อ่าเรียบร้อยเข้าสู่ระบบสำเร็จ มันก็จะเด้งหน้า อะไร คือ อ๋อ นี่ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรายศดาวครับ แต่ยังไม่มีชื่อตัวละครนะ อี เอ็กซ์ พี แปดล้านนะครับ แปดล้านกว่านะครับ นะ มี point เยอะอยู่นะครับ นะ point ในเกมก็ช่วงนี้ก็แจกกันแล้วนาวนะ ตอนนี้เซิร์ฟ ออนไลน์ครับ ออฟไลน์อยู่ฮะ โอ้โห เสียใจจริงๆ นะ ตอนนี้ออฟไลน์ฮะ แต่สถานะเซิร์ฟเวอร์ออนไลน์ แต่เราอะ อ๋อ ผม โทษทีครับ ผมดูผิด ตรงนี้คือข้อมูล อ่า ของเราเองนะฮะ ก็คือตรงเนี้ยจะเป็นสถานะออฟไลน์ของเราเอง <laughs> นะ แล้วตรงเนี้ย on เซิร์ฟเวอร์เปิด <laughs> ไอเราก็ว่าทำไม เออ ทำไมเรา มันปิดวะ แล้วทั้งที่ก่อนเปิดคลิปแล้วมันเปิด <laughs> โอเคครับ เรามา อ่า ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะฮะ นะ มีร้านค้า มีเติมเงินนะครับ ตรงนี้สามารถกดเข้ามาดูได้ ตรงนี้ยังรายละเอียดยังไม่ได้แบบ ให้ทุกคนดูนะ แต่ผมจะสอนโหลดก่อนตอนนี้นะครับ ก็มี Facebook นะฮะ เนี่ยพวก ที เอส สาม เข้าไปติดต่อคุยได้ครับ ตาราง อี เอ็กซ์ พี กด กดสั่งกดอะไรนะฮะ เนี่ย เรามาดาวน์โหลดดีกว่าครับ ตอนนี้ นะ ไม่ ไม่ช้า ไม่ช้านะฮะ คลิปมันนานนะฮะ ตรงนี้จะเป็นพวกแก้ แก้ไฟล์เสียหรือเปล่า ข้างล่างใช่ไหมฮะ อ่า คน ส่วนคนที่โหลดไม่ได้นะฮะ คอมเมนต์ใต้คลิปเลย แล้วก็ ลองมาโหลดตัวพวกนี้ดูนะฮะ ว่ามัน อะไรมันขึ้นมา หรือว่าเกมไม่ขึ้น หรือว่า มีปัญหาอะไรนะฮะ พูดคุยกันได้นะครับ โอเค เรากดโหลดเลยฮะ โอเค พื้นที่ค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตรงนี้จะนานนะฮะ เพราะว่า ค่อนข้างกินเวลา ก็ต้องตัดคลิปนะฮะ อ่า ตอนนี้ยังโหลดไม่เสร็จนะฮะ แต่ว่าผมกด สนใจอยู่อย่างนะฮะ เพราะว่ากดมาดูที่คำสั่งนะฮะ ก็จะมีพิมพ์ในเกมนะฮะ คำสั่งพิมพ์ในเกมครับ ก็เราสามารถพิมพ์ได้ครับแบบนี้นะ มันมีบอกนะครับว่าเราพิมพ์อันนี้ต้องปิดอะไร ต้องเปิดอะไร นะ ก็ประมาณนี้ มันมีกฎนะฮะ บอกให้รู้ก่อนนะครับ นะ พวกนี้กฎภายในเกมนะฮะ นี่นะครับ เนี่ยการฝัดแชทพวกนี้อะไรเนี่ย โดนแบนเจ็ดวันอย่างเงี้ย นะครับ นะ การบั๊กแมปนะครับ แล้วก็โดนแบนอีกเจ็ดวันนะครับ แล้วก็ห้ามใช้โปรทุกชนิดนะฮะ โดนแบนอีกถาวเอ้ย ไม่อีกนะฮะ อันนี้ถาวรนะฮะ เลขเครื่องด้วย <laughs> เออ โอเค หลายอย่างอยู่นะ ซื้อขายรหัสก็โดนแบนนะครับ นะ แอบอ้างอิงเป็นทีมงานก็โดนแบนนะครับ นะ ผู้พบเจอนะครับ ถามได้ ผู้พบเจอก็รายงานได้นะครับ ที่แฟนเพจ จัดไปครับ ข้างบนนี้ครับ กลุ่ม นะฮะ จัดไป เกมดีๆทำเสียหมดนะฮะ พวกโปรเนี่ย <laughs> นะ โอเค ตอนนี้ก็ต้องรอคลิปนะฮะ มันค่อนข้างนานพอสมควรนะฮะ เพราะเน็ตผมก็ไม่ได้ ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้น นะ โอเคครับ ตอนนี้ทำได้ เอ่อ คือ ตอนนี้ ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วครับ หรือมันผ่านไปนิดหนึ่งนะฮะ มันโหลดนาน โอเค ตอนนี้ได้แล้วครับ โหลดมาแล้วครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการแตกไฟล์เลยฮะ นะ แตกไปที่ไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ก็ได้ แล้วแต่คุณจะลงไดรฟ์ไหนเลยนะฮะ ไดรฟ์ไหนว่าง ลงไดรฟ์นั้น ไดรฟ์นั้นเต็มก็ไม่ต้องลงนะฮะ แนะนำ นะ ผมลง อ่า ผมก็ตั้งชื่อ อ่า ไฟล์ไว้ว่า pb เซิร์ฟใหม่นะฮะ นะ ก็รอมัน รอมันอีกนะฮะ ประมาณสามนาทีนะฮะ สี่นาทีละ โอเค ก่อนที่รอตอนนี้เราก็พักไปเดินไปนู่นไปนี่ก่อน <laughs> ต้องตัดคลิปอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ทำการแตกไฟล์เสร็จเรียบร้อย เราก็กดคลิกเข้าไปเลยฮะ เลื่อนลงไปหาตัวเกมฮะ โอเค กดคลิกไปเลยฮะ ก็ทำการ ใส่รหัสนะครับ เดี๋ยว อ่า ลองใส่ดูครับว่าได้กันหรือเปล่า โอเค เราก็สตาร์ทเลยฮะ อ่า กดไปเลยฮะ โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดตัวนี้ด้วยฮะ โอเค ตอนนี้เรากำลังเข้าไปในเกมนะฮะ ลองดูว่ามันเข้าได้จริงหรือเปล่านะฮะ ลองดูครับ ตอนนี้รอนะ รอสักครู่ โอเค เข้าครั้งแรกน่าจะนานหน่อยนะ โอเคครับ ตอนนี้เข้าอยู่ในเกมนะฮะ เป็นไงครับ ดูตัง cash ดูตัง point นะฮะ ขึ้นแบบ รัวๆนะครับ นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟนี้นะฮะ โอเค เรามาดูกัน ตอนนี้มีสองห้อง เข้าไปไม่มีอะไร ตัวละครไม่มีอะไร อ่า อ่า เหมือนของอันเก่าเลยนะฮะ อ่ะ เฮ้ย ปืนว่ะ แต่ปืนก็แพงไปนะบางที อ่ะ เราลองซื้อของดู ของก็ไม่มีอะไรเยอะเท่าไหร่นะฮะ อ่า ไม่เยอะก็บ้าแล้วฮะ มันมาทุกปืนเลยฮะ ตอนนี้ มาทุก มาทุก ทุกอะไร เออ มาเยอะมากทุกฤดูกาล <coughs> มา มาดูกัน ปืนมีอะไรกันบ้าง โอ้โห นี่เลื่อนแบบรัวๆนะ ค่อนข้างเยอะ เลยแหละ <laughs> ตัวละครก็โอเคเลยนะครับ <coughs> เสียงแหบขออภัยนะครับ อืม โอเค เราลองซื้อ เอ้ย เราลองซื้อไปก่อนนะ ซื้อไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปมันนานเกินไปนะ เราซื้อไปก่อนนะ ตอนนี้ เราซื้อไปก่อนนะ เอาแบบสำคัญสำคัญก่อนนะ อ่ะ สักหน่อย สักหน่อย เจ็ดวัน เอ่อ อะไรต่อ สับไว้อะ จัดไป หมดแล้วฮะ สำคัญไม่มีแล้วฮะ แล้วก็อาร์คนะฮะ หนึ่งกระบอก เอส ซี คิดสวยมากอันนี้ นี่บางตอนนะฮะ โอเค หมดละ หน้ากาก แพงไปวะ ซื้อไปให้หมดนะฮะ ตังแคสเยอะ ทำไมเลือดเราไม่เต็ม ปัญหาอยู่ตรงนี้นะฮะ อ๋อ ลืมซื้อเลือดร้อย เอ้ย ลืมซื้อเลือด มีเลือดขายไหม นี่ จัดไป มาดูที่ฉายานะฮะ อยู่ตรงไหนฉายา อยู่นี่ แก เปิดทุกช่อง เปิดไปทุกช่องครับตอนนี้ เน้นไปที่จำเป็นจำเป็นก่อนนะ จำเป็นอยู่ตรงไหนฮะ จำเป็นคือลั่นไวนะฮะ คืออ๋อเราต้อง อ่ะ มันจะเสียเวลาฮะ ต้องขอตัดคลิปก่อนตรงนี้ฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราเลือกอันที่มันจำเป็นแล้วฮะ เอาลั่นไวมาฮะ แล้วก็เอาคุมมานะฮะ ผมเล่นแบบนี้ฮะ ฉายาคนอื่นเล่นไม่รู้เล่นอันไหนกัน แต่ผมเล่นแบบนี้นะครับ โอเค เกมมันค่อนข้างกระตุกนิดหน่อย หรือเปล่า หรือว่าคิดไปเอง นะฮะ คิดไปเองหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ดูดิครับ มันหน่วงๆนะ รู้สึก โอเค กดผิด เราลองมาเล่น ธรรมดาเลย ดูกันฮะว่าเป็นยังไง จัดไป มันจะหน่วงหรือไม่มาดูนะฮะ ผมเพิ่งเล่นด้วยเซิร์ฟนี้ มันค่อนข้างแบบ อ่า ช้าพอสมควรนะ ผมคิดว่ามันหน่วงๆนะ
All right, let's move out.
ก็ไม่เท่าไหร่นะ โอเค ก็ ประมาณนี้แหละ ผมไม่ได้ปิดเอฟเฟกต์นะฮะ มันค่อนข้างจะ lag พอสมควรนะครับ ขออภัยนะ เสียงปืนก็ดัง ผมปรับจนหมดแล้ว ก็ ลองเล่นอาร์คมั่ง สักนิดหนึ่งฮะ โชว์สักหน่อยฮะ ไม่ได้ปิดรอยกระสุนค่อนข้างจะ กระตุกนะฮะ อุ้ย เข้าหัวด้วยว่ะ ทุกคน ตอนนี้เขาเล่นแคนเดียวกันฮะ น่าจะเจอสไนกันอยู่แล้วเราก็มาเสือกนะครับ <laughs> เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราฆ่าตัวตายฮะ แล้วเรามาเล่นอาร์คกลางฮะ แล้วเราจะปิดคลิปแล้วนะฮะ เพราะว่า อ่า มารีวิวให้ดูนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ลองมาเล่นกันดูว่าเป็นยังไง อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับ ปามั่วไปก่อนนะฮะจังหวะนี้ อยู่ไหนครับ เจอแล้ว เล่นซองเลย โอ้โห เล่นซองก่อนทุกคน โอ้โห ยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้ฮะ นี่ยอมไม่ได้ นะ สักหน่อย สักหน่อย เกิดไวมาก คนนี้เกิดไวฮะ โอ้ย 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 ผมมองไม่เห็นนะ เพราะว่ามันมี เอฟเฟกต์นะฮะ รอยกระสุนมันบังนะครับ นะ ก็วันนี้เล่นได้นะฮะทุกคน เล่นได้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ นะ จะเอาให้ถึงพันเลยนะ <laughs> รีบๆหน่อยนะฮะ เพราะว่าคนตอนนี้ติดตามอยู่ สองร้อย กว่าคนแล้วฮะ นะ ก็ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะฮะ ผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิป โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ